โอเคครับ ก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รอคอยกับโปรโมชั่น 999 บาทนะครับ ในรุ่น PSP 3000 นะครับ วันนี้ก็มีเป็นนี่เลยนะครับ รุ่น 3000 สีน้ำเงิน สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รุ่น 3,000 นะครับ เน้นย้ำรุ่น 3,000 ในราคา 999 บาทนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้ครับผม โอเคครับ ก็ มาอยู่ในช่วงของโปรโมชั่นอีกแล้วนะครับ 1 ตัวครับ ก็เป็น PSP 3000 นะครับ รุ่น ตัวนี้ครับ รุ่น 3000 แล้วก็จะมี เป็น ชุดพร้อมเล่นนะครับ ก็เครื่องนี้เดี๋ยวมาดูสภาพรอบๆเครื่องก่อนเลยกันนะครับ นี่เห็นไหมว่าการใช้งาน ด้านหน้าเนี่ยสมบูรณ์นะครับ พวกปุ่มอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็จะมีตำหนิเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้ ทราบกันนะครับว่าตำหนิมีอะไรบ้างนะครับโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ด้านหน้านะครับ ด้านล่างก็จะเป็น serial นะครับ ตัวนี้เป็นจางๆนิดนึงนะครับ แล้วก็มีด้านหลัง นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ แบตเตอรี่นะครับ มีแบตเตอรี่พร้อมเล่นด้วย นะครับ ในราคา 999 บาทนะครับ ฝาปิดแน่นดีนะครับ นี่ ฝาหลังเปิดได้นะครับ แต่ว่าไม่มี UMD ในการลอง ไม่ได้ลองใช้แผ่นนะครับ โอเค แล้วก็มีเป็นเมมนะครับ memory ก็มีให้นะครับ ในราคา 999 บาท แกะให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ เป็นเมมแท้ด้วยนะ 8 จิกนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ ด้านบนนะครับ ก็สภาพสวยนะครับ ดู ไม่มีตำหนิอะไรนะครับเฉพาะด้านบน โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ปุ่มกดก็ จะมีเป็นหนืดๆบ้างนะครับ ในปุ่มสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ กดแล้วจะจมๆนิดนึงนะครับ ตาม การใช้งานสภาพมือสองนะครับ แต่ว่าก็ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เลย ส่วน สายชาร์จนะครับ จะให้เป็นสายชาร์จแบบ USB นะครับ ถ้าสมมติว่า เพื่อนๆมีอะแดปเตอร์นะครับ ชาร์จโทรศัพท์แบบนี้ ตอนนี้ผมไม่ได้ให้ไปด้วยนะครับ ก็สามารถเอานี้เสียบนะครับ เสียบเสร็จปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเสียบปลั๊ก โอเคนะครับ แล้วก็ มาชาร์จที่ ตัวเครื่อง PSP นะครับเนี่ยชาร์จได้เหมือนกันนะครับ สายชาร์จแบบนี้นะครับ ให้ไป1เส้น แต่ว่าไม่ได้แถมอะแดปเตอร์นะครับ ก็ให้ไปเฉพาะสายชาร์จกับตัวเครื่องเท่านั้น ก็ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ ตอนเปิดเครื่องแล้วกันนะครับ นี่ เปิดเครื่องเข้ามาครับ ก็จะไปดูที่ System Setting กันเลยนะครับ โอเค ตัวนี้เป็น ตัวที่แปลงแล้วนะครับแบตเตอรี่ก็มีอยู่แค่ 17% นะคือผมชาร์จไว้แป๊บเดียวนะครับก็ถอดออกมา System Information นะครับจะเป็น 6.60 Pro B 10 นะครับคือ แปลงเล่น <coughs> ก๊อปแล้วนะครับโอเค ประมาณนี้ต่อมามา test ที่ Analog นะครับ Analog ดูซิว่า ราคา 999 บาทนะครับ Analog จะเดินเองไหมครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย อย่างเงี้ยครับก็นี่เลยนะครับ Analog ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่มีซ้ายขวา ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นี่ครับผมปล่อยมันก็ไม่เดินเองนะครับ Analog ใช้งานได้ปกติครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ เดี๋ยวมาดูที่เกมนะครับ Memory Stick ก็จะมีเกมอยู่แล้ว โอเคครับก็มีเกมประมาณนี้ เกมที่ให้มาก็จะมีเป็น SBK ครับ Superbike World Championship นะครับCapcom Puzzle World นะครับน่าจะเป็นเกมตัวต่อนะPursuit Force นะครับ Harvest Moon Boy and Girl นะครับ แล้วก็มีเป็น อะไรอะ War นะครับ War E นะครับ FIFA 11 นะครับ PES 2010 นะครับDynasty Warrior นะครับ 7 Wonder นะครับแล้วก็มีเป็น Virtual Tennis นะครับMotoGP นะครับMedal of Honor ครับ Hero 2 อันนี้เป็น คอกอน คอคอนไม่ใช่ชิลีคอนนะครับ คาเนตนะครับไม่ทราบว่าเป็นเกมเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวมาลองกันที่เกม เกมอะไรดี เอาเป็น Dynasty Warrior แล้วกันนะครับ ตำหนิที่ต้องบอกนะครับก็คือปุ่ม D-pad ด้าน ปุ่มกดลงเนี่ยมันต้องใช้แรงกดหนักกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือปัญหาที่1นะครับ ส่วนปัญหาที่2ก็คือเป็นปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับที่มันค่อนข้างที่จะจมแล้วนะครับแต่ว่าก็กดใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาลองกดดูนะครับว่ามันใช้งานได้จริงไหม โอเคครับเข้าเกมมาแล้ว เทสปุ่มให้ดูนะครับปุ่มเมนูก็ใช้งานได้ปกติลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียงโอเคใช้ได้หมดนะครับ อันนี้เพื่อนๆที่เป็นสายซ่อมไหนก็เอาไปเปลี่ยนปุ่มเนี่ยใช้ได้ปกติเลยครับ นี่ปุ่มพวกนี้แต่ว่าปุ่มด้านล่างใช้ได้โอเคเลยครับ ปุ่มปรับแสงหน้าจอก็ใช้ได้ปกติ นะครับ นี่ปุ่มสตาร์ทก็ใช้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ เกมก็ประมาณนี้ครับ นี่เห็นไหม ปุ่มสี่เหลี่ยมคือใช้ได้นะครับปุ่มสี่เหลี่ยมใช้ได้ปกติเลยแค่ มันจะจมๆนิดหนึ่งนะครับแต่เรากดใช้ได้ปกตินะครับนี่ ปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ ในเกมนี้ผมไม่เคยทดลองเล่นเลยนะ ไม่รู้มันเล่นยังไง เนี่ยอันนี้ปุ่มกดลงเนี่ยมันต้องกดย้ำนิดนึงนะครับกดแบบแรงๆนิดนึงแต่ว่าก็ใช้งานได้ปกติ นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นี่คือปุ่ม D-pad นะครับ โอเคเรามา เล่นต่อในไม่รู้เล่นยังไงนะ ปุ่ม IL ใช้งานปกติครับแต่นี้ผมเข้ามาเทสปุ่มให้ดูแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปลองเกมอื่นก็ได้ครับอันนี้มัน ผมไม่รู้มันเริ่มเกมยังไงอะเกมไอ้ Dynasty Warrior ครับ อันนี้ก็สถานะชาร์จแบตก็ยังชาร์จได้ปกตินะครับ โอเคเดี๋ยว ลองเกมอื่นอีกแล้วกันนิดหน่อย ลองเกมนี้แล้วกันนะครับชิลิคอนมั้งดูจากชื่อแล้ว ใช่นะครับ Silicon Carnage นะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับรถอะไรมั้งคาครับ ครับ ลองเล่นดูครับ ตัวพวก D-pad ก็มีตำหนิ2ที่นะครับD-pad ปุ่มล่างมีต้องกดแรงออกแรงนิดนึงกับปุ่ม สี่เหลี่ยมจมนะครับแต่ว่าใช้งานได้ปกติทั้ง2ปุ่ม ก็คือกดแล้วมันยังตอบสนองนะครับไม่ได้แบบพังไปแบบ ไม่ตอบสนองอะไร อย่างนี้ครับ ใช้งานได้ปกติเลย นี่ครับ โอเคก็ทดลองประมาณนี้แล้วกันครับ ก็ สรุปนะครับก็จะได้เป็นตัวเครื่อง PSP แล้วก็ได้ สายนะครับสายชาร์จตัวนี้นะครับ ก็ชาร์จงานใช้งานได้ปกติ ชาร์จได้ครับโอเค ก็ ใครที่สนใจวันนี้นะครับ ก็ทักมาที่ ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ติดต่อเข้ามาที่เพจนะครับ แล้วก็มาคุยกัน หรือว่าอาจจะสอบถามตำหนิเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ก็ สอบถามได้ทุกอย่างนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ